ซ้อมเต้นก่อนนะคะ
ไปซ้อมเต้นก่อนนะ
รอดูอยู่นะ
มาต้องหน้ากล้องนะ
ติดเธอไม่ไหว ได้ไหมต้องซ้อมแล้วซ้อม หนึ่งสามติด ติดเธอไม่ไหว ติดเธอไม่ไหว ลุกขึ้นแล้วก็ เอายั่วๆเลย
ต้องขึ้นมาตรงแล้วแหละ
ไหม ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ ทำ ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหมยืดไปข้างหน้าอึ๊บเอาหน้าอ้อน แล้วก็ เลื้อยหน่อยนิดนึง เออ อีกทีนึงติดเธอไม่ โยกขึ้น ฝนตก ชุบทำหน้าอ้อน
โอ้ยยังเห็นเลยยังเห็นนะว่าทั้งคุณทัดดาวจังเลยอ่ะ ตายแล้ว
พร้อมเลยพร้อมโชว์
ใช่ถ้ามาพร้อมเต้นเลยค่ะ
ซ้อมแล้ว ซ้อมก่อนเร็ว เลยนิดนึง หยุดก่อนไหมแค่นั้นพอเหมือนเดิมติดเธอไม่ไหวเลยฝนตกลงไปข้างหน้าอ้อนชึบอ้อน เออ ได้แล้ว
ตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ด
ติดเธอไม่ไหว ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้อยู่ข้างหน้าอ้อน
ตึ๊ด
เออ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  เฮ้ยเรามาแล้ว
ตึ๊ด
ติดเธอไม่ไหว ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม
ตึ๊ด ตึ๊ด
อ่า ซ้อมเต้นอยู่เธอก็จริงจังมาก นั่นนั่นจังหวะตืดตืดตืดอยู่เนี่ย ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม อ้อน แค่นั้นแหละ เหมือนเดิม ติดเธอไม่ไหว ฝนตก อ้อน
ตึ๊ดอ่ะ
เออได้ยังเออ
ตึ๊ด ตึ๊ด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 
ถ้าดาวพร้อมแล้วนะ
แล้ว
ถ้าดาวพร้อมแล้วนะถ้าดาวซ้อมเต้นพร้อมแล้วนะ ซ้อม
เธอไม่ไหวเต้นหลายรอบแล้วนะต้องเข้าแล้วนะจริง
ไปทำน้ำอ้อนดิ ไหนทำน้ำอ้อนดิ ทำน้ำอ้อนดิ
ออนแน่เลยอ่ะใช่ไหม
ไปแล้วนะคะเนี่ยพร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วค่ะเป็นไงพร้อมแล้วเป็นไง
เพลงนี้เข้าฝันแน่เลยอะ
อะไรนะ
เพลงนี้เข้าฝันแน่เลยอะ
ซ้อมมาอย่างดีโอ้ เอาไปเอาไปเราให้จบก่อนเอาไปเอาไปจบ ได้อย่าให้เสียชื่อ ไม่เห็นอ้อนเลย อ้อนก่อน
ค่ะรออยู่
ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหมอ้อน
ติดเธอไม่ไหว ติดฝน
อ้อนหน่อยค่ะ เหนื่อย
ปวดกรามเลยเด้
อ่า
หัวเราะเนาะมาก
อ่าเหนื่อย
ปวดกรามค่ะ
ฝนยังไม่ทันเลยหรือไม่สบายอยู่ก่อนไหม ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม ถ้าเธอไม่มีอะไรฝนยังไม่ซารออีกแป๊บเราค่อยลาเธอได้ไหม ติดเธอแล้วไม่อยากให้ไป
เอาทำไมไม่เห็นได้เลย นั่งรอจนได้กินกาแฟจนอะไรแล้วอ่ะ Universal สงสัยพี่หมอทำงานหรือเปล่า
เขาบอกเขาบอกเต่าเต้นอะไรก็ไม่รู้ไม่สมกับที่รอคอยเลยพี่หมอบอก
ซ้อมมาแล้วนะ
พี่หมอคิดอยู่ในใจอย่างเงี้ยแหละ
เออ
ต้องขึ้นเตียง
อะไรไม่รู้เมื่อกี้
เมื่อกี้
เมื่อกี้คืออะไรไม่รู้อ่ะ
ขอบคุณค่ะไม่ เฮ้ยไอ้ค่ะขอดูอีกทีเมื่อกี้ดูไม่ทันค่ะ
ไอ้ค่ะ เมื่อกี้คืออะไรอ่ะ
อืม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 
อ๋ออ๋อ เออ ไม่รู้
เมื่อกี้คือ Universal
เมื่อกี้ไม่รู้
ได้แล้ว ให้หมอส่งมาให้แล้ว
พี่หมอพี่หมอ
ขอบคุณค่ะ ขอดูอีกทีได้ไหมคะ
ขอดูเก่ง
ตึ๊ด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 ตึ๊
ไหนไปยืนเต้นหน่อยดิ
ด
ขอบคุณที่เต้นน่ารักน่ารักให้ เอฟ ซี ดูกันนะครับ เอาจริงที่หมอนี่คือเป็นการเต้นหรือว่าเป็นหรือแบบกำลังกายภาพบำบัดอยู่เอาจริงมันดูไม่เหมือนการเต้นเลยที่หมอเมื่อกี้ นี่ไม่รู้ว่านั่งทำกายภาพบำบัดกันอยู่หรือเปล่า เนี่ยหลายรอบแล้วนะ น่ารักพี่หมอ
อุ้ย
เฮ้ยน่ารั
น้องหมา
ก
เอ้ย
เต้นหรือปน
ไม่รู้
เหนื่อย
หืม
ติดเบียร์ไม่ไหว กินเบียร์ด้วยกันก่อนได้ไหม
พี่หมอหมดตัวแล้ว
ถ้าเธอไม่ว่าอะไรกินเบียร์กันสักรังแล้วค่อยไปจะได้ไหม
ฝน
ติดเบียร์เขาแล้วไม่อยากให้ไป
เขาบอกฝนตกน้ำท่วมแล้ว
มันตกนะ
ติดฝน
พอเปลี่ยนเพลง ทัดดาวต้องเปิดเพลงลำไยไหทองคำเห็นไหมที่เขาที่เขากำลังประกาศหาแดนเซอร์อยู่อ่ะ
ยายเล่มอีตอนสาว
ไม่อย่างวะ เหนื่อย
ๆปวด ตอนนี้ปวดตรงนี้แล้วนะ
เออ
พี่ตอนนี้ปวดปวดกรามปวดแก้ม
พวกกล่องไอโฟนเราจะเป็นต้องเก็บไว้ไหมเธอ
อะไรนะ
พวกกล่อง iPhone เนี่ยเราจะเป็นต้องเก็บไว้ปะ
แล้วก็จะได้แบบเคลมได้
แล้วถ้าสมมติเราใช้ไปแล้วปีหนึ่งมันจะยังเคลมได้อยู่เหรอ
ประกันหมดแล้ว ฮะทำไมทำไม มันอยู่ในไลฟ์เหรอ อาตมาอยู่ในไลฟ์เหรอ
เล่นแล้วไง
เต้นแล้ว
เธอไม่ไหว
ไม่ได้เต้นกายภาพบำบัดอยู่กำลังสอนทัดดาวทำกายภาพบำบัด
กำลังยืดหัวไหล่อยู่ค่ะ ติดฝน
ติดเธอไม่ไหว
ตอนสาว
เพลงอย่างเพลงอย่างว่ามา ซื้อเพลงอย่าง
ลืมหัวสิบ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 
ลืมหัวสิบ
โอ้โอ้แล้วนะ ลืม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 หัวสิบ
เออ
ลืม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 หัวสิบ
เออ
ลืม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 หัวสิบลืมหัวสิบหัวสิบหัวสิบ
เออ เออ
เยเล่มอีตอนสาว
อันนี้เพลงอะไรอ่ะ
ๆไม่รู้จักหรอ
ไม่รู้จัก ลืมหัวสิบ
สิบ ผู้ใดอยู่บัวใหญ่ตึ๊ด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 
พอดีเลยหัวฉันแห้งฉันเต้นพอดี
เนี่ยเธอไม่ต้องเป่าในใจแห้งเลย
ฉันก็จะเต้น
หุ่นปาน เป็นต้องมาแม่หุ่นปานอะไร สั่งมาอายตอนว่านำผู้สาว กางเกงในสีขาวคือเป็นหายแทนน้อ อ๋อ อ๋อละนะ
โอ้ยเหงื่อแตกอ่ะ
หนังอีกแล้ว ซื้อมาแต่ใส่เนาะอายกางเกงลีไว้ซื้อมาแต่ใส่เนาะอาย
ไอพี่พูดเต้นตามมานะ
ตึ๊ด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 
หัวแดงแล้ว
ลืมหัวซี อ๋อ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 ลืมหูสิบลืมหูสิบ อ๋อ อ๋ออ๋อต้องมาอีกสักหนึ่งอันแล้วล่ะค่ะ ตึ๊ดลืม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 หูสิบตึ๊ด
นี่ก็เป็นมิตรนะทดาวอ่ะ
ฮะ
ทดาวก็เป็นมิตรนะห้อย
อ่า
ตึ๊ดตึ๊ด
มิจฉาชีพ
ตึ๊ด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  ทำไมมันไม่เหมือนเขาเต้นเลย มันก็จะเพี้ยนๆหน่อยนะคะ แค่เนาะอ๋อ อ๋อละนะ
ทำอะไร ทำอะไรอ่ะ
พี่ชมหายแล้ว สิบลืมหูสิ อ๋อ อ๋ออ๋อละนะ ตึ๊ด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  อ๋อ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 ลืมหูสิบลืมหูสิบ หูสิบหูสิ
อาตมาดูอยู่เหรอ
เธอ จะสิ้นสุด เธอจะปิดแล้วเหรอ จะสิ้นสุดภายในห้าสิบ ตึ๊ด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 
คืออะไรอ่ะ ฉันก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเหมือนกัน
เข้ามาแล้วเหรอ
มันคืออะไรอะ
หุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโก มาโชว์คือคักแท้น้องอายสังมอยากอาย สังมอยากอาย คือเป็นหายแท้น้อ โอ้โอ้ละนา กางเกงรีไวซื้อมาแต่ใส่น้องอาย
ไปเต้นหลังกล้องละ
น่าจะใช่นะ โอ้ โอ้โอ้ละนา
ก็บอก
สังมอยากอายตอนบ่นำผู้สาวสังมอยากอายตอนบ่นำผู้สาวกางเกงสีขาว โอ้ โอ้ โอ้ละนา ซื้อมาแต่ใส่น้ออายกางเกงรีไวซื้อมาแต่ใส่น้ออาย